ปุ๋ยนั่น
ใส่ปุ๋ยก็ใส่โลดปู
ใส่ฝุ่นน่ะ เฮ็ดปุ๋ยหมักไว้เพิ่นเนี่ยใส่ถุงอยู่
เฮ็ดไว้
ผู้ปั่น
อันนี้ล่ะสิบัดนี้ฝุ่น
ใส่เรียบร้อยหมดแล้วมีแต่
ขาดแต่ฝุ่นล่ะเดี๋ยวนี้
ขาดแต่ฝุ่น
อีกก็ดีได้อีกจักรอบอยู่
เอาผู้ขาเดียวมาให้
เออดีดีดี
กูอยู่ทั้งที่ผมไปอยู่ทั้งที่
ปั่นผู้นั้นผู้นี้อยู่ฝุ่น
บ่กินให้กัน
อันบ่ทันมีจ้า
เด้อฝุ่นมาเขาก็เจ้า
อันนี้ตาเขากำลังเก็บ เก็บเอาดอก
ใส่เทียนของเรานะ
ใส่เทียนใส่ขันหา
มีกับไฟบ่ล่ะ
ใช่บ่ล่ะ
มีบ่เหลือ
ไม่อยู่ผม
กี่ยาเอาน้ำกี่ยา
ไม่แต่ขี้ยาได้ปูอยู่กลาง
กี่ยา
ตั้งอันนั้นอาจารย์นั่น
เทียนเอาเทียน
นั่นเทียนนั่นก็ได้
เทียน
คู่นึงอยู่จ้ะ
จนนั้นมันก็เป็นดงธาตุอีกตัวนี้
เนี่ยจะถมไม่แถวนี้จะถม
จังว่านั่นล่ะว่าโอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะหาปูถมดินสิถมบางไดเนาะบัดนี้
นี่เห็นว่ามันบ่ได้ถมมันสูงแล้ว
อ๋อ
ถมไปตามเนี่ย
ตั้งใส่จานได้บ่จ้า
ตั้งแต่ทางภาคก็ได้
ขันห้าปู
ทางพื้นล่ะ
ทางกลางๆธาตุ
มันก็กลางก็ได้ดอก
อันว่าขันห้าปูถมนี่ก็สิได้ทุบแล้วสิได้เฮ็ดใหม่อีกเนาะ
บ่ได้ถมเทิงนี้นี่มันเป็นหลุมข้างล่างนี่
ถมลงหลุมสาธาร
อืม เทียนตั้งไป
ทั้งคนนี่
ไปใช่แล้วตะนอง
ไป หาหญ้าให้งัวแม่จ้า
ตัวง่วงง่วง
งัวเจ็ดจ้า
โอ้
ตัวนี้ตัวละตัวละแท่งตัวละ
อันแพงก็มีถือก็มีจ้า
นี่มันก็ปากได้หมดแล้วละ อัตถิอนิจจา
วัตสังขาราโอปานวายธรรมิโน โอปาจิตติวานิรุชันติเตสังโอปาสโมสุโค สาเมตตามรันติจามาริงสุจามริสเรปาเทวาหังมริสามินัตถิเมเอทสังสโย
อากิลังวัตยัง
กายโย มาทวิงอธิเสสติจุตโทอเปตวิญญาโนนิรัทังวากลิงคลังอาจิรังวัตยังกายโย ปาทวิงอธิเสสติจุตโทอเปตวิญญาโนนิรัทังวากลิงคลังอาจิรังวัตยังกายโยปาทวิงอธิเสสติจุตโทอเปตวิญญาโนนิรัทังวากลิงคลัง
เป็นไปว่าง่ายเป็นเออ เรื่องกันไป
อะไรที่แม่เนี่ย
ว่าไป
ช่วงนี้ของมันเป็นอะไร
ตัด
น้ำในใจก็ได้ครับ
อืม
ใจว่าง ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรังเอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโท ปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโลโค วินัสสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิเรสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
ยันตะโครา
กินาดินนาสังคัมหิโสปฏิทิตาเยคารตังอิตายาสาธานาโสปะกปติโสยาติธรรมโมจายังดิดาสิโต เอตานาปูชาจักตาอุลาลามาลัญจาภิกขุนามานุปาดินังตุมเหหิปุญญังปาสุตังอนาปกันติ
ภาวตุสัพ
ปมังคาลังราคันโตสัพพเทวตา ตามมามุทานุภาเวนัสดาโสทีภวันตุเตภาวัตุสัพพมังคาลังราคันโตสัพพเทวตา สัมปธรรมานุภาเวนัสดาโสทีภวันตุเต ภาวัตุสัพพมังคาลังราคันโตสัพพเทวตา ตามมาสังฆานุภาเวนัสดาโสที ภาวันตุเต ไม่อย่าง
มึน
จูงแขนไป
มา
มึน
กับมึง